แมนยูยังไร้ชัย อโมริมรับฟอร์มผีไม่ดีพอ หลังโดนฟูแล่มไล่เจ๊า เกมพรีเมียร์ลีกที่คราเวน ค็อตเทจครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมทำได้แค่เพียงเสมอฟูแล่มครับ1-1 ทำให้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับหลังผ่านไป 2 นัดในฤดูกาลใหม่ แม้ผีแดงจะออกนำไปก่อนในนาทีที่ 58 ครับจากจังหวะความผิดพลาดของโรดริโก มูนิสที่สกัดบอลเข้าประตูตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถควบคุมเกมไว้ได้ก่อนจะโดนเจ้าสัวตีเสมอในนาทีที่ 73 จากเอมิล สมิธโรตัวสำรองที่ลงมาสร้างความแตกต่าง หลังเกมอโมริมยอมรับว่าลูกทีมเล่นได้ไม่ดีพอ โดยบอกว่าหลังจากได้ประตูนำครับกลับลืมวิธีการเล่นที่ซ้อมมา พยายามเพลสสูงแต่เปิดพื้นที่มากเกินไป จนฟูแล่มนั้นหาทางกลับมาได้ เน้นว่าทีมจะต้องโตขึ้นและเรียนรู้ร่วมกันครับ พร้อมกับชี้ว่าการพลาดจุดโทษในครึ่งแรก ส่งผลต่อรูปเกมและความมั่นใจโดยเฉพาะบรูโน่ แฟร์นันเดสครับหลังจากพลาดจุดโทษแล้ว แทบจะหายไปจากเกมทั้งที่เป็นผู้นำสำคัญของทีม และเมื่อถูกถามถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูและข่าวการเสริมทัพ อโมริมก็ย้ำว่าจะเลือกใช้งานนักเตะที่มีอยู่ให้เหมาะสมในแต่ละเกม ไม่สนกระแสข่าวนอกสนาม ผลเสมอนี้ครับทำให้แมนยูเก็บได้เพียงแต้มเดียวจาก 2 นัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ยังคงต้องหาความมั่นใจ และชัยชนะนัดแรกให้ได้โดยเร็ว หากไม่อยากเจอแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ